毎日あいさつการทักทายในภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวัน คันตันนะนิฮงโกกับพี่มิกวันนี้นะครับ เราจะมารู้จัก毎日あいさつการทักทายในภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวัน สิบ คำ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ กับคำทักทายสวัสดีในภาษาญี่ปุ่น
Okay.
สวัสดีในภาษาญี่ปุ่นจะมีอยู่ สาม คำด้วยกันเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยนะครับอ่ะใครรู้บ้างอ่ามีใครรู้บ้างเอ่ยในภาษาญี่ปุ่นนี่ก็คือคำแรกนะครับ ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษนี่ก็คือ good morning ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า ohayo-gozaimasu ohayo-gozaimasu คำต่อไป good afternoon good afternoon ในภาษาญี่ปุ่นใช้ยังไงเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ Konnichiwa Konnichiwa นะครับ ในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองคำต่อไป good evening good evening ในภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่า Konbanwa Konbanwa เวลาเจอการทักทายทั่วไปก็คือแค่พูดหรือว่าคำนับนิดนึงนะครับ อย่างเช่น
Okay.
おはようございますおはようございますหรือถ้าเป็นทางการขึ้นมานิดนึงนะครับ คนญี่ปุ่นผู้ชายเขาก็จะเอามือแนบลำตัวพร้อมกับพูดไปด้วยว่าおはようございますเป็นผู้หญิงก็จะประสานมือกันแบบนี้นะครับ แล้วก็โค้งคำนับลงไปพร้อมกับพูดไปด้วยนะครับおはようございますอ่ะสามคำแล้วเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้คนทางบ้านพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ Good morning Good morning อ่ายังจำได้ไหมเอ่ย Good morning จะพูดว่าおはようございますおはようございますคำต่อไปครับ Good afternoon Good afternoon Good afternoon จำได้ไหมเอ่ยอ่าใช่ Konnichiwa Konnichiwa คำต่อไปนะครับ สวัสดีตอนเย็น Good evening Good evening อะไรนะครับ อ่ะ こんばんはこんばんはเก่งมากครับおはようございますこんにちはこんばんはนะครับคำที่สี่เวลาเราจะนอนอยากจะพูด say good night นะครับ good night ในภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่า おやすみなさいおやすみなさいおやすみなさいจะมีรากศัพท์มาจากคำว่า ยาซึมิมัส ยาซึมิมัส ยาซึมิมัสจะมีความหมายว่าพักผ่อนนะครับ คำที่ห้า เวลาเราจากลาใครนะครับเราก็จะ say goodbye say goodbye ภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่า
No.
さよならさよならさよならนะครับปกติถ้าเราไม่จากลากัน หรือห่างกันหลายๆปีหลายเดือนหรือเราคิดว่าเราจะไม่เจอกันแล้วนะครับเราก็จะไม่ใช้คำนี้นะครับ ถ้าคำที่เราจะถ้าบุคคลที่เราจะเจอกันวันพรุ่งนี้หรือว่าวันถัดไปหรือเราจะจะต้องเจอกันอยู่นะครับเราก็จะใช้คำว่า มาตะเนะมาตะ มาตะ หรือถ้าเจอวันพรุ่งนี้เราก็จะเติมคำว่ามาตะอัสตะ มาตะอัสตะ อัสตะจะมีความหมายว่าพรุ่งนี้นะครับหรือมาตะจุดจุดจุด แล้วแต่ว่าจะเจอเมื่อไหร่ถ้าคุณรู้คำนั้นคุณก็เติมลงไปนะครับ คำต่อไป thank you thank you ในภาษาญี่ปุ่นนะครับจะใช้คำว่าありがとうございましたหรือありがとうございますありがとうございましたแต่ถ้าเป็นเพื่อนกัน เราก็จะใช้แค่คำว่า ありがとうありがとうありがとうねอย่างนี้เป็นต้น ครับ คำต่อไปขอโทษครับ すみませんすみませんすみませんถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษแล้วคำนี้นะครับก็คือคำว่า excuse me excuse me อย่างนี้ก็ใช้すみませんすみませんหรือเวลาที่เราประชุมหรืออาจารย์สอนหนังสืออยู่หน้าห้องเราอยากถามคำถามอาจารย์นะครับเราก็จะใช้คำนี้ก็ได้นะครับคำว่าすみません先生すみませんเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นคำว่า sorry sorry ในภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าごめんなさいごめんなさいนะครับ คำต่อไป เวลาถ้าเราอยากต้องการที่จะให้ขอความช่วยเหลือหรือคำว่า please ในภาษาญี่ปุ่นนะครับคือคำว่า お願いしますお願いしますหรือสมมติเขามีเมนูมาให้เรานะครับให้เราเราจะต้องการเอาเอาอันนี้นะครับขออันนี้นะครับเราก็จะใช้คำว่าこれこれをお願いしますこれお願いしますหรือของที่มันอยู่ในตู้นะครับในเชลฟ์ต่างๆที่เราหยิบไม่ได้นะครับเราอยากจะได้ตัวเนี้ยอยากจะได้ ยูบิวะอันนี้แหวนวงนี้นะครับเราจะこれをお願いしますเป็นยังไงบ้างครับ ลองไปฝึกใช้กันดูแล้วกันนะครับผม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ เจอกับพี่มิกใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ คำแรก พี่มิกจะพูดเป็นภาษาอังกฤษน้องๆ หรือ ท่านผู้ชมนะครับก็พูดเป็นภาษาไทย อ่ะ ไม่ใช่ ต้องพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ おはようございます。